สวัสดีครับ พบกับ HEADBLOOD TV ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เกม จี ที เอ Online นะครับ ประเทศ สี่ King Legend นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองกับมีดปากฉลามนะครับ มีดปากฉลามเนี่ยเป็นอาวุธที่นิยมใช้นะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูนะครับ ว่าท่วงท่าในการแทง การฟันเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็การอีโมแต่ละท่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ฟังเสียงกันแบบชัดเจน เดี๋ยวเรามาลองเลยนะครับ โดยสิ่งแรกนะครับที่เราจะลองเนี่ยจะเป็นการอีโมคนที่ยืนอยู่เฉยๆนะฮะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งดูนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบ damage นะครับ ทั้งการไล่แทงแล้วก็ไล่ฟันนะครับ เป็นไงกันบ้างนะคะ เราจะเห็นว่า damage ของปากฉลามนั้นก็ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ แทงประมาณ ห้า ทีนะครับ สี่ ทีเลือดเหลือศูนย์นะฮะ ทีสุดท้ายก็เป็นทีปิดฉากนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.